อีกแล้วครับคลิปต่อไปครับ เอฟ ซี ครับ ตอนนี้เส้นทางมุ่งหน้าไปอำเภอจตุรพัฒน์พิมานนะครับ
ครับ
ลูกแพรวไรพรเพิ่นสิไปรับแม่ดิบนะครับ
แม่สุก
โอ้ <laughs> แม่สุกครับแม่สุก
แม่ครัวประจำทีมงาน
แม่ครัวประจำทีมงานครับ
แม่บ้าน
แม่บ้านนะครับ อยู่บ้านเล่านี่
เขา
ผลหมากรากไม้ประจำเฮียนหลาย
มักโอด
หมากหยังก่อ ที่เขากินส้มๆไหม
มักตะลิ่งปิง
หมากหมากตะลิ่งปิงบ่
ตะลิ่งปิงบักนาว
เมิด เมิดไปบ่นี่
มันไหวหรือมั้งป่านนี้
ไหวแล้วเนาะ บักนาวบักเขือคืน บักนาว ข่า
เออเคียคือ
มีแต่แนวหลายหลายอย่างครับ
บักทับทิมมันไหวหรือมั้ง
ครับ ปลูกไว้หลังบ้าน
ตะลิ่งปิง
ครับ
บักเวอร์
บักเวอร์
เคยเห็นบ่บักเวอร์
มื้อนี้สิเอาเพิ่นไปนำมารับเอาเพิ่นไป
ทำบุญร้อยวัน
ทำบุญร้อยวัน นะครับกับพ่อบิดา
บิดา
นะครับนำก็เลยแวะมา จตุรพัฒน์พิมานนะครับ
ครับ
บ้านเคยมาทีหนึ่งแล้วมาบ้านเพิ่น ครับได้บักพริกแห้งได้บักฟัก ได้บักเขือคืนได้บักนาว
กินบ่ล่ะบักฟักเอาไปกินบ่
โอ้กินแล้วครับ
เฮ็ดจั่งใดกิน
เคยเหลือ แกงแล้วครับใส่ไก่แล้ว
บักโตน
บักโตน
บักฟัก
โอ้
บัก
บักแล้วเนาะโอ้ยเขาเขาเขาจกเขาเขาขุดน้ำใหม่นี่
น้ำมันอยู่ใต้สะพานนี่เด้มันมีห้วยมันก็น้ำบ่ทันลด
ใช่เขาเขา สูบปลาบ่เขาจั่งใดเขาขุดลอกคลองเอานี่เด้
รื้อเด้
ลื้อลื้อนี่รถแม็ก
รื้อขยายทางนี่เด้แบบ
นี่ แม่นแม่น
น้ำมันก็ยังบ่ทันขาดมันก็ไหลไปมีปลามีปูมี
โอ้ มีหยังพุ่นน่ะล่ะครับ ใส่รถแม็กงัวขุดครับ
แมคโคร
แมคโคร
โอ้ต้นจาน
อ๋อนะครับใกล้ฮอดแล้วบ่นี่
อีกหลายกิโลอยู่
หลายกิโลอยู่นะครับ ค่อยๆไปอย่าให้ไผแซงได้
แม่
ค่อยๆครับ ค่อยๆไปอย่าให้ผู้ใดแซงได้เด้อ นะผู้เฒ่าว่า
ไปเรื่อย
ไปเรื่อยๆขายโอ่งครับขายผัก
ก็โลกขายโอมครับ
โอ้นี่ครับฟ้าเป็นสีฟ้าๆนะครับ
ฟ้าเอ้ยฟ้าสีแหล่ๆตัวนี้
ฟ้าสีแหล่ๆ
หอมดอกแคยามค่ำ
อ๋อเราก็ล่ำอีกบ้างนะ
ๆฟ้าต่ำๆตะเวนตกต่ำ
<laughs>
โอ้บ่ไหวเลยตาบ่ขึ้นเลย
ยายจืนล่ำได้ก่อนล่ำตลกยายจืนล่ำได้ก่อน
สมองบ่สั่ง ยิสลาตังตองเท้าตาเพียงปีนดวงมาลางามเพียนเย็น
อันอันอันตมตมตอมตอมไหม
มันเป็นเงาเงางอมงอมเป็นตรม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 ความระทมบ่มี
ตอนแรก ตอนแรกว่ามันเป็นตมตมตำตำอ่ะนะมันล่ำเสียนะเมื่อได้พอชาลีว่าโอ้ย อีดอกตมตมตำตำก็ให้มันมีอักขระอักขระในท่อนเอาไหมวะนะ มันเป็นตรมตรมตรอมตรอม โอ้ย มันก็โพดโพดมันว่าจะรีบว่า
ควบก็ควบโพด
ควบบ่ควบโพด โอ้ย เอาทุกเม็ดเลยยายจื้นนี่ เอานะครับ โอ้ท้องฟ้าคือสีปัน เมืองรถฟ้างามดีครับ
ได้ยามหนาว
นี่แหมเบิ่งได้เด็กผู้งามบ่เบิ่งในแบบคนงามอีหลี
แดดแดด ฟ้าสีคราม
โอ้ย
ฟ้าครามยามนี้
ฟ้างามอีหลีครับพี่น้องเบิ่งพุ่นน่ะโอ้พุ่นน่ะ ใส่แสงอาทิตย์ พุ่นน่ะ โอ้งามคัก อ่า ฟ้างามอีหลีเด้อพี่น้องเด้อ
ต้องสู้
ใกล้ฮอดแล้วครับสิเลี้ยวแล้วครับ บ้านแม่ทองสุขนะครับ
จันเมืองหงส์
นี่ครับอยู่ จตุนะครับ
มันอ้นมันอ้น
บ้านอ้น
ซื้อบ้านซื้อบ้านอ้น
บ้านอ้นนะครับ จตุนะครับ
ระพักพิมาน
ครับ โอ้บ้านดอกเหลืองตัวนี้
<laughs> ดอกอีหยังล่ะเพิ่น
ก็สิดอกเหลืองตัว <laughs> สีเหลืองกับดอกเหลืองจะแล้ว
เป็นสีเหลือง
อ่าเลี้ยวขวานะครับ เอา นะ เออ
ขยะมันมาพอดี
นี่บ่ทางนี้บ่
แม่หลังรถเมียดเพิ่นจอดนะ
ขยะก็สิจอดนี่ตัวนี้
แม่
เอาขยะเข้าไปจอดห่มห่มประกบ
แม่
นี่
อืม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 
ปึ๊บ
ไปเดี๋ยวไปขนของให้ซอยเราก่อน
ฮอดแล้วครับ
แม่วิ่นเขาสิไปแล้ววิ่น
สวัสดีครับพี่แม่
หึ
สวัสดีค่ะ
จ้าหวัดดี
สวัสดีครับ โอ้นี่ครับแม่แม่ทองสุขแม่ทองสุข
จ้าจ้าหวัดดีจ้า
ครับ ครับมาหับแล้วสิไปไสมื้อนี้สิไปนะครับไปศรีสะเกษนำกันเนาะมื้อนี้
จ้าไปศรีสะเกษนำกันมื้อนี้
ครับได้อิหยังดอกอิหยังนี่
ดอกแค
โอ้ดอกแค
บ่แม่น
ไปต้มกินกับแจ่ว
ดอกอิหยังล่ะดอก
หืม
หมดไปอยู่นี่
ดอกลิ้นฟ้า
หมดไปอยู่นี่ โอ้ บักนาวเนี่ย ต้นบักนาวสิ โอ้ ขอเด้อแม่เด้อ ขอเด้อแม่เด้อ เออ ปิดเอาโลด ขอแล้วล่ะ อืม แตกแล้วไหมครับเนี่ย มันแห้งหรอก
บักเขียบหินเถาไปกินจริงไหมบ่
ครับ
แม่เก็บมาไว้
ยาม ยามกลับมาพู้นล่ะ
จ้ะอันนี้ผู้ ฟังธรรมะ
โอ้ บักตะลิงปิงหมดแล้วบ่
ไว้เด็กหน่อยมาเอาหมู่บ้านบ่แม่นน้อย
หมดเลย เอาขยะมาเก็บ ฮะ
แม่เอาน้ำไว้วันนี้กันมากิน
น้ำหยัง
น้ำกินนี่แล้ว
มีในรถอยู่แม่ มันแห้งเลยครับนี่ ทับทิม
เราว่าสิไปตั้งไว้ช่วง
ไป มา
ผู้ไปให้ยายหน่อย
โอ้
เดี๋ยว เอาถือรถครับ โอ้ไปปิดประตู โอ้ยครับ
อือฮึ
โอ้ยแพ้ พี่น้องเบิดประเทศแล้วพี่น้อง
เอาใส่รถไว้นะ
บ่กินบ่
จะกินไปกินบ้าน
โอเค
โอ้ ดอกแคไหม
ดอกไอ้
ว่าน่ะ ดอกแคป่าแท้ทง
แม่นแค่แค่อิหยังบ่แค่ดง
โอ้ นี่คือสดคักแท้
แค่ดง
ใส่น้ำไว้บ่
บ่มันเป็นมันก็บานของมันเลย
อืม
พาจากได้แซ่บเด้พาจาก
แม่นบ่ ใช่ล่ะ เลาบ้านแล้วบ่
เรากำลังอยู่ระหว่าง
แล้วเลาขึ้นนั่งทางพู้น
นั่นคือกัน
อืม ไปขึ้นรถ
แม่ขึ้นทางนี้แม่
ขึ้น
โอ้ข้อตีนข้อเต้าแน่เด้อขึ้นไปนั่นน่ะขึ้นไปก่อนเอาดาขึ้นไปก่อน
ขอ ขอเกิบ เอาดากขึ้นไปก่อน
พอเกิด
ไว้ว่าเสียว
เออจังซั่นมันจะบ่หายใส่ถังเจ้าของ
อา
พอก่อนบาดตัวนี้ เออ
<laughs> เอา
อ่าไป
ไปเนาะทีนี้
ระวังไม้เด้อนั่นน่ะ
<laughs> สวกตาเลยติ
ตาเนี่ยนะดวงตา
<laughs> เอาทีนี้
เอาขึ้นไว้ที่แรกว่าเดี๋ยวไปเดี๋ยวขึ้นไว้
มาครับจี้ มื้อนี้มากับจี้ เงินผู้เฒ่าก็ออกเงินเศร้าละเศร้าหน้าก็ออก
โอ้ยมีอยู่นี่สามร้อยนี่ไป
ไปเศร้าเศร้าเศร้าอย่ามาบอกจังสั่นกันคือรถเดี๋ยวคอยไปฮอดป้าคอยจี
ก็ดีทีครับ
แม่เจ้าอาบน้ำบ่คือส่งเหม็นแท้
ป้าเขาอาบเข้าตัวนี้
เจ้าล่างหอยบ่ล่ะ
สองเทียเราได้อาบน้ำเนี่ย
เนี่ยเออ นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยของผู้เฒ่ามันก็เหม็นบ่คือของเด็กน้อย ของเด็กน้อยเหม็นคือเหี่ยว
อืม
ของผู้เฒ่านี่เหม็นสาบๆเหม็น
ว่าไปใส่
เอาหยังมากินบ่อีแม่ ข้าวเหนียวกับหยังก่อ
ก็ห่อสมตัวอยู่ใส่ลูก
อืม
ฝุ่นอยู่ทางหลังอยู่ไปครับ
ไว้ปิ้ง
เขาออกสอดใส่ที่นี่
ปิ้งปลาแล้วก็นี่เด็ก
สอดมุงสวง
เมืองสวง
ปิ้งปลากับ
กับคนละไม่กินพุ่น
ปิ้งปลายังแม่
ปิ้งปลาคอจะแส
ไปจอดกินกลางทางกับเรากินตลาดอะไรถอจอดนั่งกินโฮมเป็นบ่ ปั่นบามบามกินรถ
เอาแบบบรรยากาศนั่นบ่
กาดกะกาด
การการพูด
กินกล้วยฮอดบ่แซ่บซะแม่วะ
กินที่ไหนล่ะ
ร้านไผลินน่ะ
วะแนวกินมาเฮ็ดแซ่บอยู่
แต่
แต่ว่าลิ้นลิ้นมันบ่ทันรับ
เจ้าของบ่ ลิ้นบ่ลิ้นบ่รับรสต้องไปสิบมื้อกินแต่ข้าวเจ้า ซุมเหียไผฮอดแล้วมั้งพัน
เราไปกับน้องไปแล้วสิ
เนี่ยผมโทรหาตอนกินข้าวอยู่ล่ะว่าเขาร้อยเอ็ดแล้วซั่น
แล้วเราไปแล้ว
แล้วสิฟ้าวไปหาแม่เลากับน้องสาวเลา
เป็นคำ
ผู้ใดมาแรง
อ่า เดินทาง
มังกรมาแรงบ่
บัก คำสีนี่เด้เหมือนสีนี่ตัว
ของอิหยังเพื่อไทยบ่
อันใดผู้ว่า
อ้าว
แม่ก็จะได้เลือกก็คือจังสิได้ไปขอนแก่น
แค่นี้แหละพี่น้อง